หลังจากที่ว่าเราแช่อาหารปลาดุกไว้แล้วนะครับกับพองเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับกับแช่ตั้งไว้ก็ประมาณ15 นาทีนะครับให้มันพองนะครับต่อไปก็คือนี่ครับวันนี้ผมก็จะใช้ พอดีขนมปังไม่มีนะครับกับผมก็จะใช้นี่ครับ แกะขนมปังนุ่มแมวนะครับนี่ครับ แกะขนมปังนุ่มแมวนะครับ เทไปเลยนะครับ เหลือประมาณครึ่งถุงนะครับก็เทให้หมดเลย นี่นะครับ แกะขนมปังนุ่มแมว นะครับ เทไปเลยนะครับครับ อาหารปลาดุกมันก็ ที่ขาดไม่ได้ก็คือนี่นะครับเหยื่อหลักของผมนะครับ เหยื่อมะขวิดนะครับนี่ครับเหยื่อสูตรมะขวิดนะครับ นี่ครับ เหยื่อสูตรมะขวิดนะครับ จะเทไปเลยนะครับเหลือประมาณถึงถุงครับหมดเลยครับ ก็คลุกเคล้านะครับ เพราะอาหารปลาดุกมันก็เปียกอยู่แล้วนะครับชื้นอยู่แล้วนะครับโพง ที่ว่าชายก็คือนี้ครับเหยื่อมะขวิดนั่นก็ขนมปังนะครับแต่ว่าไม่มีขนมปังกับผมก็ซื้อแกะขนมปังนุ่มแมวนะครับก็มันจะหอมนะครับแกะขนมปังนุ่มแมวนะครับ แต่ถ้าว่ามีขนมปัง ก็จ่ายขนมปัง นะครับเหยื่อมะขวิดนั่นก็ขนมปังครับ แต่นี้ไปที่ร้านไม่มีขนมปังนะครับก็เลยเจอแกะขนมปังนุ่มแมวก็ใช้ได้ครับ แต่มันก็ขนมปังเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันก็มักมาแล้วนะครับ นี่นะครับวิธีการผสมเหยื่อก็ง่ายๆนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับครับเดี๋ยวก็ไปเจอกันที่ไม้เลยนะครับนี่ครับก็ได้เลยนะครับเหยื่อครับ ครับกราบสวัสดีครับเพื่อนเพื่อนพี่พี่นานาและท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับก็วันนี้ก็มาพบกับผมกับเรานะครับกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับ วันนี้กับผมก็จะพามาตกปลาตกสปิ๋วนะครับก็มากับเป็นไม้ที่ว่าผมพามาสำรวจไม้วันก่อนนะครับครับก็มาลุ้นมาติดตามกันนะครับวันนี้จะมีตัวให้เพื่อนเพื่อนพี่พี่นานา ชมกันไหมนะครับกับวันนี้ก็วางก็ประมาณ1 ชั่วโมงนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นนะครับก่อนที่ว่าจะตกก็คือผมเข้ามาอ้อยไว้แล้วนะครับ เมื่อเช้า นะครับก็เมื่อกี้ก็เข้ามานั่งดูก็มีปลาเข้ามาเล่น อยู่นะครับครับก็มาลุ้นกันเลยนะครับจะได้ตัวไม้นะครับกับเวลา1 ชั่วโมงนะครับกับการออกไม้ที่ว่าออกมาสำรวจไม้วันก่อนนะครับกับไม้นี้ก็คือเป็นบ่อ ธรรมชาตินะครับแถวบ้านครับครับก็มาลุ้นกันเลยนะครับ กับผมก็ได้ตีลงไปแล้วนะครับ ก็ตกวันนี้ก็ตกแบบไม้ตายนะครับตะกัวตั้งปืนครับนะครับก็มาลุ้นกันเลยครับ จะได้ตัวไม้นะครับ เอาเวลาหน่อยนะครับวันนี้ครับวางประมาณชั่วโมงนึงนะครับ ครับมีปลาขาวไพร่อยู่นะครับปลาขาวอยู่นะครับ โอ้นี่ก็ฝนมาแล้วนะครับ มามืดมาแล้วนะครับ ครับผมตกก็คือเกี่ยวไส้เดือนตีตาเบ็ดนะครับ แล้วก็จ่ายเหยื่อที่ว่าผสมมานะครับเหยื่อหมักควิดขนมปังแล้วก็อาหารปลาดุกนะครับ โอ้อีกที่นะครับ ครับ กันน้ำไม้นี่ก็ลึกก็ประมาณ3 เมตรนะครับ ฝนลงมาแล้วนะครับตอนนี้ครับ ฝนลอยมาแล้วนะครับฝนตกแล้วนะครับตอนนี้ แต่ว่าตกหนักก็เดี๋ยวก็ต้องกลับนะครับ เรียบร้อยนะครับที่นี่ครับ ฝนตกมาแล้วนะ ครับแต่วันนี้ก็คงลากันก่อนนะครับพอดีเวลากันหน่อยนะครับวางแค่ประมาณจนวางกับชั่วโมงนึงนะครับ ก็เดี๋ยวก็ต้อง คอยวันหลังนะครับเดี๋ยววันหลังถ้าว่าว่างก็เดี๋ยวผมเข้ามาพามาตกไม้นะครับกับไม้นี้นะครับไม้ ธรรมชาติ บ่อเก่านะครับไม้บ่อเก่าธรรมชาติแถวบ้าน นะครับครับแต่สำหรับวันนี้ก็คงลากันก่อนนะครับก็มีปลากระข้าวมาเล่นอยู่ นะครับ ครับนะครับเดี๋ยววันหลังถ้าว่ามีเวลานะครับ วันนี้ก็คือมันทางฝนทางอากาศก็ไม่ค่อยดีนะครับลมก็แรงครับครับเดี๋ยววันหลังก็ค่อยพาข้าวมาตกกันไหมครับ วันนี้ก็ลากันก่อนครับครับ สวัสดีครับ อย่าลืมนะครับว่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกิ้งๆกันด้วยนะครับกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับครับลากันก่อนครับ บ๊ายบายครับ